แน่นอนครับช่วงนี้ครับ Singha Action ของเรานะครับมาพร้อมกับสาระดีๆนะครับวันนี้เรามาเอาใจคอกีฬานะครับโดยเฉพาะนักกีฬากอล์ฟกันเลยนะฮะกับการแข่งขันกอล์ฟ Match Play นะครับในรายการ Singha Thailand Amateur Match Play Championship 2012 นะครับเรียกว่าการแข่งขันครับในวันสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้นำนะจะมีการแข่งขันกันสนุกสนานอย่างไร วันนี้เรามีภาพมาให้ชมกันไปชมครับ
จบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันกอล์ฟ Match Play ชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ SINGHA Thailand Amateur Match Play Championship 2012 ที่สนาม Royal Hill จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 19-22 เมษายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งมีเยาวชนนักกอล์ฟไทยมากมายร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ จบการแข่งขันในวันสุดท้ายนั้น ผลปรากฏว่าในประเภทชาย ภูมิศักดิ์แสนศิลป์นักกอล์ฟทีมชาติไทย วัย 18 ปี จากจันทบุรี เจ้าของเหรียญทองประเภททีมกอล์ฟซีเกม ครั้งล่าสุดที่ประเทศอินโดนีเซีย โชว์ฟอร์มสมราคาซิวแชมป์ไปครอง โดยเอาชนะปรินโพกัน สวิงดาวรุ่งจากขอนแก่น วัยเพียง 13 ปี ด้วยสกอร์ 2 อัพครับ ส่วนในประเภทหญิงนั้นแชมป์ตกเป็นของชัญญาประเทศรัฐ นักกอล์ฟจากจังหวัดเชียงใหม่วัย 14 ปี ที่เฉือนเอาชนะวาดแผ่วฉิมพีไปได้ 1 อัพครับ รับถ้วยรางวัลไปครอง
ครับผมว่าแข่งขัน Match Play ครั้งนี้นะก็ เด็กใหม่ๆเยอะนะแล้วก็แชมป์นี่ก็อย่างน้องผู้หญิงนี่ก็จากเชียงใหม่ ซึ่งยังไม่เคยเจอกันเลย แต่เขาก็ดีนะคัดทีมชาติก็ยังติดอันดับต้นๆอยู่ อายุ 14 คิดว่ามีอนาคต เพราะว่าเอเชียนเกมอีก 2 ปีข้างหน้า ก็น้องน่าจะได้เป็นตัวแทนเอเชียนเกมนะสำหรับผู้หญิงเรามีน้อยอยู่นะโดนรุ่นพี่บีบก็ยังสู้ก็ประสบการณ์ที่ดีของเขาอะนะอย่าง Match Play นี่เป็นอะไรที่ยากมากนะวงการกอล์ฟรู้ Match Play เล่นยาก ส่วนผู้ชายก็ภูมิเป็นทีมชาติอยู่ก็ดีเจอรุ่นน้องอายุ 13 บีบหน่อยก็เครียดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังเอามาชนะได้ด้วยความเก๋าก็โอเคผมว่าภูมิก็ยังอยู่ถึงเอเชียนเกมนะแล้วน้องอันนี้อายุ 13 ก็ใจเย็นน่าจะตีไปถึงเอเชียนเกมได้ เราก็หวัง เอเชียนเกมน่าจะสนุก ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก่อน ก็จะมีแมตช์คัดเลือกทีมชาติครั้งสุดท้ายอีกสนามหนึ่งที่ลำลูกกานะแล้วก็จะคัดเหลือผู้ชาย 10 ผู้หญิง 8 มั้ง นะจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่มีใครเบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วคราวนี้ไม่บอกแล้วตีกันอย่างเดียวจนวันสุดท้ายก็บอกเลยใครได้ อย่างนั้นพวกได้มันขี้แอคเกินไปไม่ได้นี่ไม่มี นะก็สู้กันเต็มที่ นะทุกแมตช์
<laughs>